เกาหลีใต้ขู่ใช้ทหารปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา วิกฤตครั้งใหญ่กำลังปะทุขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลี กัมพูชา ความตึงเครียดทางการเมืองที่หลายฝ่ายมองว่าอาจถึงขั้นลุกลามกลายเป็นเหตุการณ์ระหว่างประเทศกำลังเผชิญหน้ากับสังคมเกาหลีใต้ที่โกรธแค้น หลังเกิดกรณีล่อลวงและเสียชีวิตของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชา ซึ่งเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่มีฐานอยู่ในประเทศนั้น เหตุการณ์เริ่มต้นจากนักศึกษาชายวัย ยี่สิบสอง ปี เดินทางไปกัมพูชาในฐานะนักท่องเที่ยว แต่กลับถูกล่อลวงโดยแก๊งสแกมเมอร์ ก่อนที่จะเสียชีวิตในรถยนต์บนเส้นทางไปเมืองกัมปอส การเสียชีวิตของเขากลายเป็นชนวนความโกรธของประชาชนและนักการเมืองเกาหลีใต้ สสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลต่างเรียกร้องให้ประธานาธิบดี ยุนซอกยอนดำเนินการตอบโต้โดยเด็ดขาด เสียงเรียกร้องจากรัฐสภาไม่ใช่แค่การข่มขู่ให้ปรับปรุงมาตรการคุ้มครองพลเมืองต่างแดน แต่มีการเสนออย่างตรงไปตรงมาว่า หากการทูตไม่สามารถแก้ปัญหาได้ การส่งกำลังทางทหารข้ามพรมแดนอาจเป็นทางเลือกสุดท้าย นักการเมืองบางรายระบุชัดเจนว่า แนวทางทางการทูตน่าจะล้มเหลวเพราะเจ้าหน้าที่กัมพูชาบางส่วนอาจไม่ส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรเหล่านี้ ผ่านการรับสินบนทำให้ช่องทางการเจรจาต้องประเมินว่าไม่มีประสิทธิภาพพอ ข้อมูลจากรัฐบาลเกาหลีใต้ยอมรับว่า มีความบกพร่องในการคุ้มครองพลเมืองในต่างแดน และเตรียมบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนเพื่อรับมือสถานการณ์นี้อย่างเข้มข้น ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่กัมพูชาได้จับกุมผู้ต้องสงสัยชาวจีนที่เกี่ยวข้องกับคดี พร้อมทำงานร่วมกับสถานทูตเกาหลีใต้ในกรุงพนมเปญอย่างใกล้ชิด เพื่อการสืบสวนที่ต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าผู้กระทำผิดจะถูกนำมาลงโทษ นี่ไม่ใช่เพียงแค่คดีอาชญากรรมธรรมดา แต่สะท้อนถึงความล้มเหลวในระบบป้องกันพลเมืองต่างแดน และความไม่โปร่งใสของเจ้าหน้าที่บางส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากร ขณะเดียวกันก็สะท้อนว่ากัมพูชาอาจกลายเป็นดินแดนเทาๆสำหรับนักท่องเที่ยวและนักศึกษาเกาหลีใต้ ถ้าหากไม่แก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง รัฐบาลเกาหลีใต้ยังคงหวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาในกรอบการทูตก่อน แต่เสียงเรียกร้องในสภาและความกดดันจากประชาชน เริ่มชัดเจนว่าหากไม่มีความคืบหน้า การพิจารณาใช้กำลังทหารอาจไม่ใช่เรื่องสมมุติอีกต่อไป นี่คือบทเรียนที่ชัดเจนสำหรับทุกประเทศ เมื่ออาชญากรรมออนไลน์ล้ำเส้นถึงชีวิตของพลเมือง การนิ่งเฉยไม่ใช่ทางออกอีกต่อไป การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และถ้าเกาหลีใต้จะเดินหน้าตามแนวทางเด็ดขาด ทุกหนทางจะต้องถูกนำมาใช้เพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น และเมื่อแรงกดดันจากประชาชนและรัฐสภาเกาหลีใต้สูงขึ้น รัฐบาลยุนซอกยอนก็อยู่ในจุดที่ต้องเลือกระหว่างสองทางเลือกชัดเจน หนึ่ง. การเจรจาทางการทูตกับรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งในความเป็นจริงถูกมองว่ามีโอกาสล้มเหลวสูง เพราะเจ้าหน้าที่บางส่วนอาจเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่านการรับสินบน และ สอง. การใช้กำลังทางทหารข้ามพรมแดนเพื่อปราบปรามอาชญากรรมอย่างเด็ดขาด เสียงจากรัฐสภาไม่เพียงเรียกร้อง แต่แทบกดดันให้รัฐบาลต้องตัดสินใจทันที นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างยืนยันตรงกันว่า หากการเจรจาไม่เกิดผล การปรับใช้กำลังทางทหาร อาจเป็นทางเลือกเดียวที่จะรับประกันความปลอดภัยของพลเมืองเกาหลีใต้ในต่างแดน และป้องกันมิให้ความตายของนักศึกษารายนี้ กลายเป็นเพียงสถิติของความล้มเหลว ในการคุ้มครองพลเมือง ยิ่งไปกว่านั้น กรณีนี้ยังเป็นตัวอย่างสะท้อนความเปราะบางของอาณาเขตเสรีของอาชญากรรมออนไลน์ที่ข้ามชาติ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้หยุดอยู่เพียงที่ออนไลน์ แต่ได้กลายเป็นเครือข่ายมืดที่ลุกลามไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้อมูลจากเกาหลีใต้ระบุว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา มีคดีลักพาตัวชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชากว่า สามร้อยสามสิบ ราย เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้เป็นแค่เรื่องนักท่องเที่ยวพลัดพราก แต่เป็นภัยคุกคามระดับชาติที่รัฐบาลต้องจัดการอย่างจริงจัง เจ้าหน้าที่กัมพูชาแม้จะจับกุมผู้ต้องสงสัยได้แล้วสองราย และกำลังติดตามผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งราย แต่ปัญหาที่ซับซ้อนคือ เครือข่ายเหล่านี้เชื่อมโยงกับอาชญากรรมข้ามชาติ และธุรกิจมืดที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่เทาๆของกัมพูชาทำให้การสืบสวนทางการทูตต้องเผชิญกับข้อจำกัดอย่างชัดเจน ในมุมของรัฐบาลเกาหลีใต้ ความชัดเจนคือ ความล้มเหลวในการปกป้องพลเมืองในต่างแดนทำให้เกิดความกังวลอย่างรุนแรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชน และกระตุ้นให้เกิดการพิจารณาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ทุกหน่วยงานตั้งแต่กระทรวงการต่างประเทศ ตำรวจ และหน่วยข่าวกรอง ต่างถูกบีบให้ทำงานแบบบูรณาการ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้กระทำผิดรอดพ้นการลงโทษ เสียงเรียกร้องเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องทางการเมืองภายในประเทศ แต่สะท้อนความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ระหว่างเกาหลีใต้และกัมพูชา เพราะถ้าการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่เกิดผล และความตายของพลเมืองเกาหลีใต้ยังไม่ถูกชดเชย กรณีนี้สามารถบานปลายกลายเป็นเหตุการณ์ระดับระหว่างประเทศได้ง่ายๆ นี่คือสัญญาณเตือนสำหรับทุกประเทศที่คิดว่าอาชญากรรมออนไลน์อยู่ไกลตัว การกระทำผิดในโลกดิจิตอลไม่ใช่เรื่องเล็ก และเมื่อข้ามเส้นชีวิตของพลเมืองแล้ว การนิ่งเฉยคือความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขด้วยคำขอโทษ และในขณะที่รัฐบาลเกาหลีใต้ยังคงหวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาในกรอบการทูตได้ แต่เสียงเรียกร้องจากประชาชนและสภาเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นแรงกดดันที่ไม่อาจละเลยได้อีกต่อไป การพิจารณาใช้กำลังทางทหารไม่ใช่เพียงคำขู่อีกต่อไป แต่เป็นเงื่อนไขที่อยู่บนโต๊ะอย่างชัดเจน รัฐบาลต้องเลือกจะนิ่งเฉยต่อความตายของพลเมือง หรือจะยกระดับการตอบสนอง เพื่อให้แน่ใจว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์นี้คือ ไม่มีพื้นที่ใดสำหรับอาชญากรรมข้ามชาติ ทุกหนทางต้องถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของพลเมือง การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และถ้าเกาหลีใต้จะเดินหน้าตามแนวทางเด็ดขาด ทุกฝ่ายต้องรับรู้ว่า ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปราบปรามอาชญากรรม แต่คือการส่งสัญญาณไปยังโลกว่า ความล่าช้าและความเฉยเมยต่อความรุนแรงต่อพลเมือง จะไม่มีที่ยืนอีกต่อไป หากรัฐบาลยังช้า ประชาชนอาจแซงหน้าทหาร ในโลกที่อาชญากรรมข้ามชาติกำลังเขียนกติกาใหม่ให้กับความมั่นคงของรัฐ ความเงียบคือการทรยศต่อพลเมืองของตนเอง รัฐบาลยุนซอกยอลถูกบีบให้อยู่ตรงทางแยกแห่งประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเพราะนักศึกษาชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งถูกฆ่าตายในกัมพูชา แต่เพราะศพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของระบบยุติธรรมระหว่างประเทศ ที่ปล่อยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจมืดข้ามพรมแดนได้อย่างอิสระ ราวกับว่าความยุติธรรมคือสินค้าเถื่อนที่ไม่มีประเทศใดรับผิดชอบ ความจริงที่เจ็บปวดคือ โลกเสรีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กำลังถูกปกครองโดยอาชญากรรมแบบเงียบ ไม่ต้องมีปืน ไม่ต้องมีระเบิด แค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็สามารถควบคุมชีวิตคนเป็นหมื่นได้จากหลังจอ แต่เมื่อมีคนตาย เส้นแบ่งระหว่างไซเบอร์คดีกับอาชญากรรมต่อมนุษยชาติก็ถูกลบออกไปทันที เกาหลีใต้กำลังถูกทดสอบว่าจะเลือกเป็นรัฐที่กล้าหรือรัฐที่กลัว กล้าที่จะยืนเพื่อปกป้องชีวิตพลเมืองในต่างแดน หรือกลัวที่จะทำให้ประเทศเล็กอย่างกัมพูชาไม่พอใจทางการทูต เสียงจากรัฐสภาเริ่มดังขึ้นราวกับเสียงกลองรบ ถ้าไม่ลงมือวันนี้ วันหน้าศพที่สองจะตามมา ถ้าไม่ปกป้องลูกหลานของเราใครจะทำ นี่ไม่ใช่การพูดเล่นทางการเมืองอีกต่อไป แต่เป็นการเรียกร้องสิทธิในการดำรงอยู่ของชาติที่ปฏิเสธการเป็นเหยื่อ หากรัฐบาลยังคงเลือกใช้ถ้อยคำทางการทูตแทนการลงมือ ประวัติศาสตร์จะไม่จดจำว่าใครเป็นผู้นำที่พูดถูก แต่จะจดจำว่าใครไม่ทำตอนที่ควรทำ และอย่าลืมว่าศพของนักศึกษาคนนั้นไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของความโกรธที่กำลังปะทุในหัวใจคนทั้งชาติ ในยุคที่รัฐบาลทั่วโลกยังคงกลัวการละเมิดอธิปไตยของกันและกัน อาชญากรรมกลับไม่เคยเกรงกลัวอธิปไตยของใครเลย มันข้ามพรมแดนได้เร็วกว่าความยุติธรรม และทุกครั้งที่ประเทศหนึ่งนิ่งเฉย มันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนร้ายประเทศอื่นลุกขึ้นทำตาม วันนี้เกาหลีใต้ต้องเลือกระหว่างการปกป้องชีวิตพลเมือง กับการปกป้องภาพลักษณ์ทางการทูต และโลกกำลังจับตามองว่าประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยี ความมีระเบียบ และความกล้าหาญของประชาชนจะยอมให้ลูกหลานของตัวเอง ถูกฆ่าตายบนแผ่นดินต่างแดนโดยไม่มีคำตอบหรือไม่ หากรัฐบาลยังช้า ประชาชนอาจแซงหน้าทหาร หากรัฐบาลยังเงียบ ประชาชนอาจตะโกนแทนเสียงปืน และหากรัฐบาลยังลังเล วันหนึ่งกองทัพของประชาชนอาจเกิดขึ้นก่อนคำสั่งรัฐมนตรี โลกไม่ต้องการคำขอโทษอีกต่อไป โลกต้องการการลงมือ การส่งหน่วยรบพิเศษไปกัมพูชา อาจเป็นทางเลือกสุดคลื่น แต่ในโลกแห่งอาชญากรรมข้ามชาติที่ไร้กฎเกณฑ์ การนิ่งเฉยอาจเป็นการประกาศสงครามกับความยุติธรรมเสียเอง ในยุคนี้ความยุติธรรมไม่สามารถรออนุมัติจากกระทรวงการต่างประเทศได้อีกต่อไป และความปลอดภัยของพลเมืองไม่ควรถูกต่อรองด้วยผลประโยชน์ทางการค้า ประเทศที่ยืนหยัดเพื่อพลเมืองของตนเอง คือประเทศที่โลกเคารพ ประเทศที่นิ่งเฉย คือประเทศที่โลกจะลืม ดังนั้น ถ้าเกาหลีใต้เลือกที่จะลุกขึ้นครั้งนี้ มันจะไม่ใช่เพียงปฏิบัติการช่วยเหลือพลเมือง แต่มันจะเป็นการจารึกชื่อชาติในประวัติศาสตร์การต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติ และบางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามรูปแบบใหม่ สงครามเพื่อทวงศักดิ์ศรีของมนุษย์คืนจากอาชญากรรมที่ไร้พรมแดน เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ